อย่างสมมติเราขับขับรถไปแล้วเราเจอปัญหาน้ำท่วมแล้วเราหลีกเลี่ยงไม่ได้พี่ยอดมีอะไรดีๆแนะนำไหมคะใช่ค่ะ
สำหรับ part แรกก็คือมีการเตรียมรถก่อนนะครับ
ค่ะ
รถเราเนี่ยเราต้องอันดับแรกก็คือเราต้องไปดูก่อนว่าเออสภาพ น้ำฉี่กระจกเรามีไหมเวลาไปเจอฝนตกหนักๆจริงๆพวกเศษ
ค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าขี้โคลนบางทีคันหน้าเขาขับมาอย่างเงี้ยขี้โคลนกระเด็นใส่หน้ารถเรามาเราจะปัดปุ๊บจะกดน้ำน้ำไม่มีพอน้ำไม่มี
ค่ะ ฝืดเลยทีนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อ่าพอน้ำไม่มีทีนี้ใบปัดน้ำฝนเราเนี่ยก็จะมองไม่เห็นแล้วมันจะเริ่มสกปรกแล้วทีนี้ก็อันตรายสำหรับคนขับยางปัดน้ำฝนก็ต้องดูนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ว่ามันแบบหย่อนยานหรือว่าเสื่อมสภาพอะไรไปแล้วหรือเปล่า
ใช่บางทีมันเสื่อมสภาพก็เป็นอันตรายแกพอเวลามันเสื่อมสภาพก็คือปัดแล้วก็จะไม่
ค่ะ ไม่สะอาด
ไม่ไม่ไม่สะอาดแล้วก็ไม่ชัดเจนเวลาทัศนวิสัยในการขับรถก็จะไม่ดี นะครับในเรื่องของยางปัดน้ำฝนแล้วก็อันสุดท้ายคือเรื่องยางรถยนต์
ค่ะ ยางรถยนต์ค่ะอันเนี้ย
อ่า เรื่องยางรถยนต์เนี่ย
สำคัญเลย
ใช่สำคัญสุดแล้วเพราะว่าเวลาเราจะลุยฝนแรงต่างเนี่ยเราต้องไปดูหน่อยว่ายางรถยนต์สภาพเราพร้อมหรือเปล่า
ค่ะ
นะ
อืมมีวิธีง่ายๆที่เราจะได้แบบสำรวจด้วยตัวเองด้วยด้วยตาเปล่าๆอย่างนี้มีไหมคะพี่
อ่า อ่าตาเปล่าๆเลยวันนี้ลูกค้าก็คือสามารถไปดูยางตัวเองก่อนว่า
ค่ะ
ยางตัวเองสภาพปกติทุกวันเนี่ยเป็นยังไงนะครับดูง่ายๆเลยคือในเรื่องของร่องยาง
ค่ะ ร่องยาง
ร่องยางตรงนี้เป็นร่องที่เกี่ยวกับเรื่องการรีดน้ำรีดน้ำฝนเลย เนี่ยฮะร่องตรงนี้เป็นร่องระ
อืมจากจากพื้นถนนใช่ไหมคะที่
ใช่ร่องพวกนี้จะเป็นร่องระบายน้ำเลยนะ
อ่า ค่ะ
มาตรฐานในเรื่องร่องรีดน้ำเนี่ยปกติความหนาของร่องรีดน้ำเวลาเราจะเปลี่ยนอยู่ที่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรเนี่ยก็คือเป็นระยะที่ต่ำสุดที่ไม่ควรจะมาอยู่บนท้องถนนแล้ว
ค่ะ
แต่ความสึกหรอที่ต่ำสุดจะต้องไม่ต่ำกว่าสะพานยาง สะพานยางตัวไหน
สะพานยางคืออ๋ออันอันนี้ใช่ไหม
สะพานยางก็คือตัวนี้ฮะสะพานที่เชื่อมระหว่างดอกถ้าต่ำไปถึงสะพานยางเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้ในบนท้องถนนแล้วอันตรายแล้วนี่นี่อันแรกนะฮะก็คือไปดูในเรื่องของร่องยางก่อนเรื่องความหนาของดอกยาง
ค่ะ ค่ะ นะคะ อันแรก ค่ะ ค่ะ
อันที่สองคือไปดูในเรื่องของอายุยาง
ค่ะปกติเขามีอายุการใช้งานประมาณเท่าไหร่คะ
ปกติยางรถยนต์เนี่ยอายุการใช้งานที่ทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณสามปีหรือ ห้าหมื่น
ค่ะ
กิโลแล้วแต่ระยะใดถึงก่อนตามมาตรฐาน
อืมค่ะ
แต่หลังจากนี้ไปแล้วก็อยู่ที่สมรรถนะอยู่ที่การดูแลของยางของแต่ละคน
ค่ะ
ซึ่งยางเนี่ยปัจจุบันเนี่ยทุกยางทุกเส้นจะมีอายุยางบอก
ค่ะ
เป็นสัปดาห์ยาง นะฮะเดี๋ยวให้ดูให้เห็นเลยสัปดาห์ที่ยี่สิบสามปีสองสองเนี่ยฮะตรงนี้ลูกค้าสามารถดูได้เลยที่ยางรถของตัวเองได้เลย
นะคะ ก็ในส่วนของสัปดาห์ยางเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอันไหนผลิต
ใช่
ใหม่อันไหนเก่าอะไรประมาณนี้
ใช่เป็นยางอย่างที่ทุกวันเนี้ยในการ ในร้านยางเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าเป็นยางปีเก่ายางปีใหม่อะไรต้องดูด้วยฮะนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะหลังจากอาอายุของยางอ่ะร่องยางค่ะ
อ่าดูร่องยาง
แล้วมีส่วนไหนอีกไหมคะพี่ยอด
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือดูในเรื่องของความสมบูรณ์ในการสึกหรอของยาง
อืมค่ะเพราะว่า
แล้วก็เป็นตัวบ่งบอกว่าถ้าสภาพยางที่กินหน้าไม่เสมอกันเนี่ยแสดงว่าช่วงล่างเขา มีเป็นอะไรสักอย่างแหละไม่ว่าจะเป็นลูกหมากปีกนกเอ่ยลูกหมากคันชักลูกหมากอะไรต่างๆในสู่ช่วงล่างเนี่ยแสดงว่ามันเสียหายแสดงว่ากิน
อืม ค่ะ
กินกินเขาเรียกว่าเวลาเราขับไปเนี่ยพวงมาลัยเราจะไม่นิ่งแล้วจะเอียงไปเอียงซ้ายเอียงขวา
เหมือนแบบรถรถมันไม่สมดุลมันไม่ปกติค่ะค่ะ
ใช่รถไม่สมบูรณ์แล้วอืมใช่ พอหลังจะเตรียมรถเสร็จสับปุ๊บทีนี้แหละเวลาใช้งานจริงแล้วแหละสมมติว่าปางขับรถไปเสร็จสับปุ๊บต้องไปตามขบวนนี่แหละอย่างจะใช้อะไรตรงไหนในการตัดสินว่าเราจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้
ใช่ เอ่อถ้าเป็นหนูอ่ะคันหน้าดูแลวรถคล้ายๆเรามันไปได้เราก็ต้องไปได้อ่ะ
อ่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะไปดูว่าถ้ารถคล้ายๆเราเขาลุยได้แล้วเราก็ลุย
<laughs> แล้วอันไหนที่เราแบบไม่ควรขับลุยล่ะคะพี่ยอด
ไม่ควรขับเลยคือจริงๆอะรถทั่วไปพวกเราเนี่ยระดับของใต้ท้องรถเราเนี่ยอยู่ประมาณ ตำแหน่งก็คือตรงบริเวณดุมล้อตรงกลางล้อเนี่ย
อ๋อค่ะ
ดุมล้อขนาดเนี้ยเรายังพอลุยไปได้ แล้วก็ลุยเนี่ยก็ต้องทิ้งระยะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไปกระชั้นจนเกินไปหรือว่าห่างเนี่ยคงไม่น่านะส่วนใหญ่เราก็จะไปชะลอ
หมายถึงว่าทิ้งระยะกับคันหน้าใช่ไหมคะอ๋อ
ต้องทิ้งระยะกับคันหน้าเพราะเวลาในสถานการณ์ที่เวลาเราขับรถไปลุยแอ่งน้ำอะไรต่างๆระบบเบรกระบบการทำงานของอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ปกติเหมือนเดิมบางครั้งเราอาจจะเบรกอยู่แล้วแต่เราด้วยด้วยความที่ท้องรถเราเนี่ยลอยอยู่บนน้ำแล้วเราเจอรถสวนเข้ามาเนี่ยแรงคลื่นเนี่ยมันจะพารถเรากระเถิบไปชนคันหน้าได้เช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาในเลนที่เราจะวิ่งเนี่ยให้เลือกดูด้วยว่าเลนไหน
สูงสูงหน่อย
ให้หน้าสัมผัสยางเราเนี่ยสัมผัสถนนให้ได้มากที่สุดเพราะยิ่งเขาสัมผัสถนนมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งทำให้การยึดยึดรถเราเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นพอไปได้เสร็จสับปุ๊บให้เตรียมก็คือปิดแอร์
อืม ปิดแอร์ค่ะ
อ่าเพราะว่าเวลาเราเปิดแอร์เนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือหนึ่งโหลดเครื่องยนต์เราเนี่ยจะต่ำลงเพราะว่ามันจะมีภาระมากขึ้นอันที่สองคือเวลาเราเปิดแอร์เนี่ยพัดลมแอร์ทำงานถ้าไปเจอน้ำเนี่ยการทำงานของใบพัดลมเนี่ยถ้าไปเจอน้ำอาจจะเป็นไปได้คือแตกหักเสียหายได้นะครับผม
อืมบางทีแบบอาจจะเจอแบบเศษไม้เศษอะไรที่มันลอยมาตามน้ำอีก
ใช่เป็นไปได้บางในพื้นที่อย่าใช้ความเร็วนะครับแล้วก็รักษาระยะรอบ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะระยะรอบของเครื่องยนต์ว่าอย่าให้ดับเพราะถ้าเวลาเครื่องยนต์ดับเสร็จสับปุ๊บเนี่ย
ระยะรอบด้วยค่ะ อืม ดับแล้วดับเลย
เครื่องยนต์จะมีการดูดน้ำจากท่อไอเสียนะสมมุติว่าท่อเราจมอยู่เนี่ยจะดูดเข้ามาเข้าเครื่องยนต์เครื่องยนต์พังได้หลังจากลุยเสร็จใช่ไหมลุยเสร็จแล้วเราผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาในชีวิตแล้วเนี่ยลงมาสำรวจรถเบื้องต้นก่อนก็ดี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะสมมุติเราผ่านแอ่งน้ำมาเสร็จสับปุ๊บมาดูก่อนว่ากรอบป้ายทะเบียนเรายังอยู่หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่อยู่จริงๆการจะเปลี่ยนป้ายใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ซีเรียสค่ะก็เป็นเรื่องที่ควรทำเพราะรถก็ต้องมีทะเบียนนะคะ
อ่า อ่าไม่ไม่ใช่เรื่องซีเรียส ใช่เพราะเราต้องมีแล้วก็ต้องมีเอกสารยืนยันชัดเจนว่าเราขอป้ายใหม่เพราะอะไร
ค่ะแล้วนอกจากเรื่องของป้ายทะเบียนรถจุดต่อไปที่ควรแบบ
อ่ะ
สังเกตค่ะพี่ยอด
พอดูต่อไปก็คือลูกยางใต้ท้องรถพวกเรายังอยู่หรือเปล่าเพราะว่าจริงๆรถทุกคันเนี่ยใต้ท้องรถจะมีรูระบายน้ำกรณีที่ลูกยางหลุดแล้วพรมในรถเปียกเพราะจริงๆรถถ้าเกิดเกินระดับดุมไปแล้วเนี่ยบางทีเข้ามาข้างในเข้ามาในห้องโดยสารเปียกเลยอย่างเงี้ยก็ฉ่ำเลยก็มี
ค่ะ อืม
แนะนำว่าเข้าสู่บริการมาเพื่อให้ตรวจสอบแล้วก็แจ้งไปว่าเราลุยน้ำมา
อย่างศูนย์เรานี่มีแบบบริการทำความสะอาดในในห้องโดยสารไหมคะ
มีครับผมหลังจากที่ลุยน้ำมาก็จะมีเรื่องซักพรม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราก็จะมีการถอดพรมขึ้นมาซัก
ค่ะพี่ยอด
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ไอ้ระดับน้ำที่เราลุยมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงบางทีเราไปท่วมไอ้ตัววาล์วตัวระบายไอในน้ำมันในจุดต่างๆเนี่ยบางครั้งมีการน้ำเข้าไปปน
อ่า ค่ะ
อาจจะต้องเข้ามาทำความสะอาดเป่าลมล้างทำความสะอาดฉีดพ่นป้องกันสนิมใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เวลาเราลุยน้ำหลังจากที่เราผ่านมาแล้วเนี่ยให้มีการมาตรวจสอบทุกครั้ง
ใช่ เพราะว่าจริงๆมันก็คือแบบมันคุณอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่จริงๆถ้าเกิดรถลุยน้ำมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่จุดเดียวที่เราจะต้องดูแลรักษา
อืม ใช่ใช่ ต้องไปตรวจสอบดูสภาพรถตัวเองเพื่อที่เราจะใช้ได้ยาวนานยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับ
สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอให้พี่ยอดช่วยฝากอะไรนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากจะติดต่อใช้บริการอะไรเงี้ยค่ะจะติดต่อได้ที่ทาง
อ๋อครับผม ก็ลูกลูกค้าสามารถเข้ามาติดต่อทางเพจทางเฟซไอทาง
ค่ะ
Facebook เอ่ยทาง
ไลน์ Official
ไลน์ ของบริษัท ไลน์ Official ของบริษัท
ค่ะ
หรือโทรมาที่ของโตโยต้านครปฐมได้ทุกสาขา
ค่ะก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะคะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่ยอดมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผมครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ